นะครับทุกคน หลังจากที่เฮาไปตกปลากดมานะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ย แต่ตัวสวยๆ นะครับ เห็นบ่ครับ ตัวสวยๆ งามๆ เลยนะครับ ปลากดนะครับ ก็ได้อยู่มื้อนี้ประมาณ 3 โล 8 นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ดาวิดหาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้ก็มาตกปลาคือเก่านะครับ มาเบิ่งกันนะครับ มาตกปลา ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้ว ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ น้ำแห้งครับ น้ำแห้งมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งกันว่าเฮ็ดหยังนะครับ นี่ มาตกปลานำนะครับ ปิ้งปลานำนะครับ เนี่ย ปิ้งปลากินข้าวแลงนะครับ ก็ปิ้งอยู่ข้างหนองเลยนะครับ ข้างบ่อนตกปลาเลยนะครับ เตรียมอุปกรณ์มานำนะครับ พอดีปลาเกนี่บ่ได้ตกได้แล้วครับ พอดีพี่น้องผ่านมาเพิ่นเอาให้นะครับ เพิ่นได้ เพิ่นได้ว่าเอาปลาไปปิ้งบ่ ซั่นก็เลยเอามานะ เป็นสองตัวนะครับ นี่ก็กำลังปิ้งนะครับ ตกปลากดไปนำ ปิ้งไปนำนะครับ นี่ครับ นะครับ มื้อนี้ปิ้งปลาไปนำ ตกปลาไปนำนะครับ นี่ อยู่หม่องหมายตกปลาเลยนะครับ หมายตกปลาแบบนี้นะครับ ผมก็ปิ้งปลาพร้อมเลยนะครับ นี่ครับ กำลังปิ้งปลาเกแม่ไข่นะครับ กินข้าวแลงก่อนนะครับ น่าสิแซ่บอยู่นะครับ เพราะว่าปลามันไข่นะครับ ลงเบ็ดไปนำนะครับ นี่ พู้นผู้หนึ่งกำลังมาครับ เบิ่งว่าผู้ใดครับ พู้น เอามาอย่างหลายคันเนี่ย มันได้ของกัน ผมยังหลายแท้ดูนี่ ปลาบ่กินนั่นน่ะ <laughs> ท่าน ผอ. นะครับ เบิ่งดูครับ หมายครับ น้ำแห้งครับมื้อนี้ จักสิมีปลาบ่มีครับ ลุ้นกันตอนค่ำนะครับ ลงเบ็ดไปก็ยังเงียบอยู่นะครับ พู้น เพิ่นกำลังสิลง ผมก็ปิ้งปลากินแลงก่อนละครับ เนี่ย มาตกปลากดนะครับ แต่ว่าก็สิปิ้งปลากินข้าวนะครับ เพราะว่ามาเด้อครับ ปิ้งปลานำกันครับพี่น้อง หาปลานำกินปลานี่แหละครับ แซ่บๆ แน่นอน ปิ้งกินแล้วก็กินใหม่ๆ นี่ครับ นี่หลังจากเขาปิ้งมาได้สักพักหนึ่งนะครับ นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ นี่ โอ้ย ปิ้งอยู่หนองเลยนะครับ ข้างหมายเลย แบบนี้เลยนะครับ มาตกปลานำ ปิ้งปลานำนะครับ เอา เบิ่งครับ เบิ่ง กำลังเหลืองงามนะครับ ปิ้งปลาเกแม่ไข่นะครับ กินข้าวแลงนะครับ แซ่บแน่นอนแบบนี้ จัดไปครับ จัดไป ไฟอ่อนๆ นะครับ ปิ้งใจเย็น ตกปลาไปนำนะครับ มื้อนี้ปิ้งปลานะครับ ปิ้งปลาเกนะครับ กำลังสุกแล้วนะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ เหลืองนี่หุยแล้วนี่ครับ เอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง มา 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 หาอยู่หากินนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงนะครับ ผมมาหาปลานะครับ มื้อนี้ นี่ ตกปลานะครับ นี่ครับหมาย แต่ว่ายังบ่มีหยังดอกครับ ตอนนี้เงียบ ปิ้งปลากินแลงกันนะครับ จั่งว่ากันนะครับ ตอนค่ำนะครับ นี่ เอ้ย กำลังสุกนะครับ เหลืองหุยอยู่นี่ ปลาเก๋แม่ไข่นะครับ ปิ้งตัวเดียวพอนะครับ กินบ่หมดครับ ส่ำนี้ ห่อข้าวมาพร้อมนะครับ แหม หาอยู่หากินนี่แหละครับ แบบนี้แหละครับ ข้างหนองเลย ข้างหมายเลยนะครับ จัดไปครับ มาครับ มื้อนี้มาตกปลากดนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ ด้วยเหยื่อตะวิดนะครับ นี่ครับ เหยื่อตกปลากดตะวิดนะครับ นี่มาแล้วครับ มาแล้ว ได้ตัวครับ ได้ตัว โอ้ หมานอยู่เด้อครับ โอ้ กำลังเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มมีตัวนะครับ นี่ครับ ด้วยเหยื่อตกปลากด เหยื่อตกตะวิดนะครับ เอา มันหมาน มันหมาน ปลากด ปลากดมาแล้ว มาอีกแล้วครับ ไซส์งามๆ ครับ มาแล้วครับ มาแล้ว อีกตัวแล้วครับ ไซส์สวยๆ นะครับ กับเหยื่อตกปลากดนะครับ ตะวิดนะครับ นี่ครับ เหยื่อตกปลากดตะวิดนะครับ นี่ครับ เหยื่อ เหยื่อตกปลากด ไซส์สวยๆ ครับ มาอีกแล้วครับ ตัวนี้งามมากครับ ไซส์สวยเลยนะครับ
เบ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> บักเอฟ บักเอฟ ขนาดแจ้งแล้วเด้นี่
เอฟ เอฟ
บักเอฟ บักเอฟๆ
ไซส์สวย
ไซส์สวยๆ ใส่เหยื่อหยังนี่ ใส่เหยื่อหยังนี่
เหยื่อตกปลากดตะวิด นั่นแหละครับ ผู้ไทยนั่นแหละ
ใส่ละกระปุกมันอยู่ใส่ละ
นี่เนี่ย เดี๋ยวมาหาจับผมเห็น
เดี๋ยวมาหาจับทะเมียนติ <laughs> หมานหมานครับ หมานหมาน
ครับทุกคน หลังจากที่เฮาไปตกปลากดมานะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ย แต่ตัวสวยๆ นะครับ เห็นบ่ครับ ตัวสวยๆ งามๆ เลยนะครับ ปลากดนะครับ ก็ได้อยู่มื้อนี้ประมาณ 3 โล 8 นะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับ 3 โล 8 นะครับ ปลาบ่หลายตัวนะครับ แต่มันตัวใหญ่นะครับ เอา หมานอยู่เด้อครับมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินนะครับ เบิ่งดูครับ โอ้ย ไซส์สวยๆ งามคักนะครับ หลังจากไปตกมาเนี่ยครับ เฮาก็ได้ประมาณนี้แหละครับ งามคัก งามคัก มันจะไซส์ใหญ่ๆ เบิ่งดูครับ ไซส์บิ๊กๆ ตัวใหญ่สุดก็ 8 ขีดนะครับ ตัวรองลงมาก็ครึ่งโลนะครับ นอกนั้นก็ตัวละ 3-4 ขีดนะครับ อุ้ย งามคัก